สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน ผ่านพ้นช่วงเทศกาลปีใหม่กันมาแล้ว หลายคนอาจกำลังยิ้มรับความสดใส แต่ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ในใจลึกๆ กลับไม่ได้รู้สึกใหม่ตามปฏิทินเลยใช่ไหมครับ เสียงพลุเฉลิมฉลองอาจจะเงียบลงไปแล้ว แต่เสียงความกังวลในหัวของเรากลับยังคงดังลั่นอยู่เหมือนเดิม ตัวเลขปีเปลี่ยนไป แต่ทำไมหนี้สินก้อนเดิมมันยังอยู่ ปัญหาในที่ทำงานที่แสนจะอึดอัดใจก็ยังรอเราอยู่เหมือนเดิม หรือบางคนแค่ตื่นเช้ามาแล้วต้องกลั้นใจลุกจากเตียงไปสู้รบกับความวุ่นวาย ก็รู้สึกเหนื่อยจนแทบจะร้องไห้ออกมาแล้ว เคยไหมครับ ที่มีความรู้สึกแปลกๆ เหมือนว่าช่วงนี้เราทำอะไรก็ติดขัดไปหมด เหมือนมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นมาคอยขัดขาเราไว้ จะหยิบจับอะไรก็ไม่ขึ้น จะหวังผลเลิศอะไร ก็มักจะมีเรื่องไม่คาดฝันเข้ามาแทรก ให้พังทลายลงไปต่อหน้าต่อตา บางทีเราก็อดสงสัยไม่ได้ว่า นี่เรากำลังดวงตกอยู่หรือเปล่า หรือว่าเราไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้กับใคร ทำไมอุปสรรคมันถึงได้ถาโถมเข้ามาใส่เราคนเดียวแบบนี้ ทั้งๆที่เราก็พยายามทำดี พยายามสวดมนต์ พยายามไหว้พระขอพร แต่ดูเหมือนสัญญาณของเราจะส่งไปไม่ถึงเบื้องบนสักที ทำดีแถบตาย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นความว่างเปล่า จนบางครั้งเราก็นึกน้อยใจโชคชะตา จนผ่านไม่อยากจะเชื่อมั่นในความดีอีกต่อไปแล้ว ถ้าหากว่าเสียงในใจของคุณกำลังพร่ำบอกความรู้สึกเหล่านี้อยู่ ผมอยากให้คุณสูดหายใจเข้าลึกๆนะครับ แล้วฟังผมให้ดี คุณไม่ได้คิดไปเองหรอกครับ และที่สำคัญที่สุด คุณไม่ได้กำลังเผชิญกับเรื่องนี้อยู่อย่างโดดเดี่ยว ความรู้สึกหนักอึ้งที่ทับอยู่บนบ่าของคุณตอนนี้ มันมีที่มาที่ไป และแน่นอนครับว่ามันมีทางออก วันนี้ผมไม่ได้จะมาชวนคุณงมงาย หรือพาคุณไปทำพิธีแก้กรรมที่ต้องเสียเงินเสียทองอะไรมากมาย แต่ผมอยากชวนเพื่อนๆ กลับมาสำรวจที่ใจของเราเอง กลับมาใช้วิธีที่เรียบง่ายที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด ตามแบบฉบับของบรมครูผู้ยิ่งใหญ่ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้ทิ้งลายแทงขุมทรัพย์ทางปัญญาเอาไว้ให้เราแล้ว เพื่อเปลี่ยนปีที่ดูเหมือนจะพัง ให้กลับมาปังและรอดไปด้วยกันครับ ขอแค่คุณเปิดใจ และพร้อมที่จะก้าวเดินไปพร้อมกับผมในคลิปนี้ครับ
เมื่อเราลองถอยออกมามองดูใจของตัวเองให้ลึกซึ้งแล้ว เราจะพบความจริงข้อหนึ่งครับว่า ปัญหาที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่บทสวดมนต์นั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์ หรือเทวดาฟ้าดินท่านใจร้ายทอดทิ้งเราหรอกนะครับ แต่สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ชีวิตของเรายังไม่เปลี่ยน หรือสวดมนต์เท่าไหร่ ก็ยังรู้สึกว่าชีวิตยังติดขัด มันเป็นเพราะเครื่องรับสัญญาณภายในใจของเราเองต่างหาก ที่ยังไม่พร้อมจะรับคลื่นพลังงานที่บริสุทธิ์เหล่านั้น ลองจินตนาการตามผมดูนะครับ เปรียบเสมือนใจของเราเป็นแก้วน้ำใบหนึ่ง หากแก้วใบนั้นเต็มไปด้วยน้ำโคลนขุ่นคลัก ซึ่งก็คือความโลภ ความโกรธ ความหลง หรือแม้กระทั่งความวิตกกังวล ความน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาที่ตกตะกอนนอนก้นอยู่เต็มแก้ว ต่อให้เราพยายามเติมน้ำใสสะอาด ซึ่งเปรียบเสมือนบุญกุศลจากการสวดมนต์ลงไปเท่าไหร่ น้ำดีเหล่านั้นก็มีแต่จะล้นออก ไหลทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย หรือไม่ก็เข้าไปปนเปื้อนกับน้ำโคลนเก่า จนกลายเป็นความขุ่นมัวเหมือนเดิม สมเด็จโตท่านเคยเมตตาสอนไว้เสมอครับว่า กรรมเก่าไม่มีใครลบล้างได้ แต่กรรมใหม่เราเลือกสร้างได้เดี๋ยวนี้ หลายครั้งที่เราสวดมนต์ด้วยใจที่อยากจะรวย อยากจะหายทุกข์ อยากจะให้คนรักกลับมา หรือสวดด้วยความกลัว กลัวจะอดตาย กลัวเจ้าหนี้ กลัวโรคร้าย ความรู้สึกอยากและกลัวเหล่านี้แหละครับ คือคลื่นรบกวนสัญญาณที่ร้ายกาจที่สุด มันเหมือนกับเรากำลังพยายามจูนวิทยุหาคลื่นเพลงเพราะๆเพื่อความผ่อนคลาย แต่เรากลับหมุนปุ่มไปมาด้วยความหงุดหงิดใจร้อน มือไม้สั่นเทาด้วยความตื่นตระหนก ผลที่ได้ก็คือ เราจะเจอแต่เสียงซ่า เสียงรบกวนที่ฟังไม่รู้เรื่อง ยิ่งเร่งเสียงให้ดังขึ้นเท่าไหร่ เสียงรบกวนนั้นก็ยิ่งบาดหูมากขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่เพราะสถานีวิทยุเขาไม่เปิดเพลง แต่เป็นเพราะเครื่องรับของเราจูนไม่ตรงกับคลื่นความถี่ของผู้ส่งต่างหากครับ ในทางธรรมะ สิ่งนี้เรียกว่านิวรณ์หรือเครื่องกั้นความดี เมื่อใจเรามีเมฆหมอกของความกังวลปกคลุมอยู่หนาทึบ แสงสว่างจากบทสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นพระคาถาชินบัญชรที่ทรงอานุภาพเพียงใด ก็ยากที่จะส่องทะลุลงไปถึงก้นบึ้งของหัวใจได้ อีกประการหนึ่งที่สำคัญมากคือเรื่องของกำแพงกรรม เราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งนะครับว่า สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่มีคำว่าบังเอิญในกฎแห่งกรรม ทุกความติดขัด ทุกอุปสรรค คือใบเสร็จรับเงินของการกระทำในอดีตที่เราเคยทำไว้ อาจจะในชาตินี้ หรือในชาติที่เราจำไม่ได้แล้วก็ตาม เจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่ภูตผีปีศาจที่น่ากลัวที่ไหนหรอกครับ แต่คือพลังงานด้านลบที่ผูกติดอยู่กับจิตของเรา เหมือนเงาตามตัว ยามที่เราดวงดี แสงบุญมันสว่างจ้า เงาก็ดูจางลง แต่ยามใดที่เราเผลอขาดสติ หรือบุญเก่าเริ่มหมด เงาดำนี้ก็จะทอดยาวและชัดเจนขึ้น มาบดบังทัศนวิสัยในชีวิตของเราทำให้เรามองไม่เห็นทางออก ตัดสินใจผิดพลาด หรือเจอแต่คนที่ไม่จริงใจ การที่เราสวดมนต์โดยไม่เข้าใจกลไกนี้ ก็เหมือนกับเราพยายามตะโกนไล่เงาตัวเองให้หายไป ยิ่งตะโกนก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งดิ้นรนก็ยิ่งทุกข์ สมเด็จโตจึงเน้นย้ำเรื่องการปรับฐานจิตให้แน่นก่อน เหมือนการตอกเสาเข็มให้มั่นคงก่อนจะสร้างบ้าน ท่านไม่ได้สอนให้เราสวดมนต์เพื่อขอให้เงาหายไป แต่ท่านสอนให้เราสวดมนต์เพื่อจุดไฟให้สว่างขึ้น เพราะเมื่อมีความสว่าง ความมืดและเงาดำย่อมหายไปได้เองโดยอัตโนมัติ ดังนั้นปัญหาจึงไม่ได้อยู่ที่บทสวดมนต์ครับ แต่อยู่ที่วิธีการวางใจของเราในขณะสวด เรากำลังสวดเพื่อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเรากำลังสวดเพื่อขัดเกลาจิตใจให้สะอาดสว่างไสว ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตเหมือนทางตัน ให้รู้ไว้เถิดว่า คุณอาจจะแค่กำลังดันประตูผิดด้าน ประตูทางออกไม่ได้ล็อก แค่เราต้องถอยออกมาตั้งหลัก วางความอยาก วางความกลัวลงก่อน แล้วค่อยๆ เริ่มต้นไขกุญแจดอกใหม่อย่างมีสติ ด้วยเคล็ดลับวิชาที่ครูบาอาจารย์ท่านวางไว้ให้ ซึ่งผมจะพาคุณไปลงมือทำทีละขั้นตอนในส่วนต่อไปครับ
เอาล่ะครับ เมื่อเราเข้าใจต้นตอของปัญหาแล้ว ว่าทำไมสัญญาณบุญของเราถึงส่งไปไม่ถึงปลายทาง ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาลงมือปฏิบัติจริงกันแล้วครับ เตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การท่องจำบทสวดมนต์ แต่คือกระบวนการล้างระบบกรรม และติดตั้งเกราะป้องกันภัยฉบับสมเด็จโต ที่จะเปลี่ยนวิกฤตในชีวิตของคุณให้กลายเป็นโอกาส ผมขอให้คุณตั้งใจฟัง และค่อยๆ ปฏิบัติตามไปทีละขั้นตอนอย่างละเอียดนะครับ ขั้นตอนที่ 1 คือการเคลียร์คลื่นรบกวน ด้วยการขอขมากรรม หลายคนตกม้าตายตั้งแต่ตรงนี้ครับ รีบร้อนจุดธูปรีบร้อนกราบ แล้วก็รีบสวดมนต์ทันที ทั้งที่ในใจยังขุ่นมัว ยังมีความรู้สึกติดค้าง เหมือนเราจะกินข้าวทิพย์แต่ยังไม่ได้ล้างจานที่สกปรกเลย วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องคือ ก่อนที่คุณจะเริ่มบทสวดใด ๆ ขอให้คุณนั่งคุกเข่า หรือนั่งในท่าที่สบายแต่สำรวม หลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วนึกภาพใบหน้าของพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือไว้ที่กลางหน้าผาก หรือกลางอก จากนั้นให้กล่าวคำขอขมา ไม่ใช่แค่ท่องตามหนังสือนะครับ แต่ต้องกล่าวออกมาจากความรู้สึกสำนึกผิดจริง ๆ ให้ระลึกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ทั้งในชาตินี้และชาติที่เราจำไม่ได้ เราอาจเคยประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินผู้มีพระคุณ เคยเบียดเบียนชีวิตอื่น เคยพูดจาให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจ หรือเคยมีความคิดที่ปรามาสพระรัตนตรัย ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอให้คุณเปล่งวาจาออกมาในใจ หรือออกเสียงเบาๆว่า กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน วินาทีที่คุณกล่าวจบ ขอให้คุณทำความรู้สึกว่า พันธนาการต่างๆ ที่มัดตัวคุณอยู่ ได้ถูกปลดล็อกออกแล้ว ใจของคุณตอนนี้ สะอาด เบา และว่างพร้อมที่จะรับพลังงานใหม่ ๆ แล้วครับ นี่คือกุญแจดอกแรกที่จะไขประตูที่ปิดตายมานาน ขั้นตอนที่ 2 การเชื่อมต่อสัญญาณ ด้วยพระคาถาชินบัญชร หัวใจสำคัญของขั้นตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะสวดได้กี่จบ หรือสวดได้เร็วแค่ไหน แต่อยู่ที่สมาธิและการอัญเชิญครับ สมเด็จโตท่านไม่ได้ระนิพนธ์พระคาถานี้ขึ้นมา เพื่อให้เราท่องเป็นนกแก้วนกขุนทอง แต่ท่านผูกอักขระเพื่ออัญเชิญพระอรหันต์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐมาสถิตตามอวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเรา วิธีปฏิบัติคือ เมื่อเริ่มสวดชยาสนากตาพุทธา ขอให้คุณค่อยๆ สวดด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ ไม่ต้องรีบ ให้เสียงสวดมนต์ก้องกังวานออกมาจากท้องน้อย สั่นสะเทือนไปทั่วทุกอนูของร่างกาย ในขณะที่ปากสวด ใจต้องเห็นภาพตามไปด้วยครับ นี่คือเคล็ดลับวิชาที่หลายคนมองข้าม เมื่อบทสวดเอ่ยถึงพระพุทธเจ้าพระองค์ใด หรือพระอรหันต์องค์ใด ให้คุณน้อมจิตนึกภาพแสงสว่างสีทอง หรือความรู้สึกอบอุ่น เคลื่อนเข้ามาสถิตที่ส่วนนั้นของร่างกาย เช่น เมื่อสวดถึงพระสารีบุตรประดิษฐานที่เบื้องขวา ให้รู้สึกอุ่นวาบที่ไหล่ขวา เมื่อสวดถึงพระโมคคัลลานะประดิษฐานที่เบื้องซ้าย ให้รู้สึกหนักแน่นที่ไหล่ซ้าย การทำแบบนี้คือการสร้างเกราะแก้ว หรือกรงทองขึ้นมาห่อหุ้มกายและจิตของคุณจริง ๆ คลื่นพลังงานลบ ความซวย หรือสิ่งอัปมงคลต่างๆ จะไม่สามารถแทรกผ่านกำแพงแสงสว่างนี้เข้ามาได้ ยิ่งคุณมีสมาธิจดจ่อมากเท่าไหร่ เกราะแก้วนี้ก็จะยิ่งหนาแน่นและแข็งแกร่งมากเท่านั้นครับ หากคุณสวดแล้วใจลอย คิดเรื่องหนี้สิน คิดเรื่องงาน ให้หยุดก่อนครับ หายใจเข้าลึกๆ ดึงสติกลับมา แล้วเริ่มวรรคนั้นใหม่ จำไว้นะครับ สวดหนึ่งจบด้วยจิตที่ตั้งมั่น มีอานุภาพมากกว่าสวด100จบด้วยใจที่เลื่อนลอย ขั้นตอนที่ 3 การส่งต่อพลังงาน หรือการแผ่เมตตาเจาะจง เมื่อสวดมนต์เสร็จ จิตของคุณจะมีพลังงานสูงมาก สว่างไสวมาก เปรียบเหมือนคุณเพิ่งชาร์จแบตเตอรี่มาจนเต็มเปี่ยม อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนนะครับ นี่คือนาทีทองที่คุณจะได้เจรจากับเจ้ากรรมนายเวร คนส่วนใหญ่มักจะแผ่เมตตาแบบหว่านแห สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ ซึ่งก็ดีครับ แต่สำหรับคนที่มีวิกฤตเฉพาะหน้า สมเด็จโตท่านแนะนำให้ใช้ เจตนาที่แน่วแน่และเจาะจง วิธีปฏิบัติคือ ให้คุณรวมจิต นึกถึงปัญหาที่หนักที่สุดในตอนนี้ เช่น เรื่องหนี้สินที่รุมเร้า หรือเจ้านายที่คอยกลั่นแกล้ง แล้วกำหนดจิตส่งบุญกุศลจากการสวดพระคาถาชินบัญชรครั้งนี้ พุ่งตรงไปที่คู่กรณีทางกรรมของคุณทันที ให้คุณกล่าวในใจว่า บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างในครั้งนี้ จากการสวดพระคาถาชินบัญชร ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ข้าพเจ้าขอเบิกบุญนี้ อุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่กำลังส่งผลให้ข้าพเจ้าติดขัดเรื่องการเงินอยู่ในขณะนี้ หรือเรื่องงาน หรือเรื่องสุขภาพ ขอให้ท่านได้รับบุญกุศลนี้ ขอให้ท่านมีความสุข พ้นจากความทุกข์ และขอให้ท่านโปรดเปิดทาง อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ได้มีช่องทางทำมาหากิน เพื่อสร้างบุญกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไป เคล็ดลับคือ ใจคุณต้องให้จริง ๆ นะครับ อย่าให้ด้วยความรู้สึกว่า เอาบุญไปแล้วเลิกยุ่งกับฉันนะ แบบนั้นคือการไล่ ไม่ใช่การให้ คุณต้องให้ด้วยความเมตตา สงสารที่เขาก็ต้องทนทุกข์จองเวรกับเรา ให้ด้วยความรู้สึกเหมือนเรายื่นน้ำเย็นๆ ให้คนที่กำลังกระหายน้ำอย่างสุดแสน เมื่อใจเขาเย็นลง ความอาฆาตพยาบาทจางคลายลง อุปสรรคที่ขวางทางคุณอยู่ ก็จะค่อยๆ สลายตัวไปเองครับ จำไว้นะครับ การปฏิบัติ 3 ขั้นตอนนี้ เคลียร์คลื่น เชื่อมต่อ ส่งพลัง ต้องทำต่อเนื่องร้อยเรียงเป็นกระบวนการเดียว เหมือนการไขกุญแจเซฟ ถ้าคุณทำครบ ทำถูก และทำด้วยใจที่ศรัทธามั่นคง ประตูที่ปิดตายจะต้องเปิดออกอย่างแน่นอนครับ ในส่วนสุดท้าย ผมมีกำลังใจสำคัญจะมอบให้ เพื่อให้คุณก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงครับ
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับเพื่อนๆ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะเสกให้ปัญหาหายไปในชั่วพริบตา แต่คือแผนที่ชีวิตฉบับสมเด็จโต ที่จะช่วยนำทางให้เราเดินออกจากป่ารกทึบของปัญหา ไปสู่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้อย่างปลอดภัยครับ ขอให้จำหลักการง่ายๆ 3 ข้อนี้ไว้นะครับ 1. ล้างใจ ขอขมาเพื่อเคลียร์คลื่นรบกวน 2. สร้างเกราะ สวดบูชาเพื่อดึงพลังงานบริสุทธิ์เข้ามาคุ้มครอง และ 3. ส่งต่อ อุทิศบุญเจาะจงเพื่อคลายปมกรรม แต่เคล็ดลับที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้สูตรนี้ศักดิ์สิทธิ์และเห็นผลจริง ไม่ได้อยู่ที่ความยาวของบทสวด หรือความขลังของเครื่องรางของขลังใด ๆ แต่อยู่ที่คำคำเดียวครับ นั่นคือความสม่ำเสมอ
ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดจากการทำครั้งเดียวแล้วเลิก แต่เกิดจากการทำซ้ำๆทำบ่อยๆ จนกลายเป็นนิสัย เหมือนหยดน้ำที่กัดซอกหิน วันแรกอาจไม่เห็นร่องรอย แต่เมื่อเวลาผ่านไป หินก้อนใหญ่แค่ไหนก็ต้องยอมจำนนต่อความเพียรของหยดน้ำครับ สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้เคยฝากคติธรรมเตือนใจพวกเราไว้ว่า ลูกเอ๋ย ก่อนจะเที่ยวไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นท่านจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เที่ยวไปขอยืมมาจนพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้เดี๋ยวนี้แล้ว ก็ต้องเร่งทำเสียให้มาก คำสอนนี้เตือนสติเราได้ดีเหลือเกินครับ ว่าอย่ามัวแต่นั่งรอโชคชะตา หรือโทษฟ้าโทษดิน มือของเราใจของเรานี่แหละครับ คือผู้สร้างปาฏิหาริย์ที่แท้จริง เริ่มต้นสะสมทุนของคุณตั้งแต่วันนี้ สร้างบารมีด้วยการสวดมนต์ภาวนา แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะอำนวยอวยพรมาช่วยคนที่รู้จักช่วยตัวเองก่อนเสมอ สุดท้ายนี้ผมขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย และบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี จงดลบันดาลให้ดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอให้ท่านมีสติที่ตื่นรู้ มีปัญญาที่สว่างไสวัย เปลี่ยนปีที่เหนื่อยล้าให้เป็นปีแห่งชัยชนะ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรเปิดทาง ขอให้การเงินการงานคล่องตัว และที่สำคัญที่สุด ขอให้ท่านมีกำลังใจที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปได้อย่างสง่างาม หากคุณผู้ฟังรู้สึกว่า แนวทางปฏิบัติของสมเด็จโตในคลิปนี้ เป็นที่พึ่งทางใจให้คุณได้ หรือช่วยให้ใจของคุณเบาขึ้นได้บ้าง ผมฝากกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ส่งต่อไปให้คนที่คุณรัก หรือเพื่อนที่กำลังท้อแท้หมดหวัง เพื่อเป็นธรรมทานร่วมกันนะครับ เพราะการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทาง และช่วยกันรดน้ำพรวนดินให้ต้นไม้แห่งสติได้เติบโตไปพร้อมๆ กับช่องกิ่งก้านสตินะครับ คุณไม่ได้เดินลำพังนะครับ ธรรมะจะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมเสมอ เริ่มต้นสวดมนต์คืนนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ